โรงแรมนี้เป็นโรงแรมที่พลอยมาเดทกับสามีช่วงแรกๆเลยนะทุกคน
We have this pool access room last time, yeah.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าพี่น้องทุกคนครับ We go now place when we met first time 4 years ago. It was the first day we date on this hotel and restaurant.
Yeah.
Let's go take a look. How is it now? I have heard that they have invested about the restaurant thing there, so maybe there is some kind of master chef because it get good reviews.
โอเค เรื่องราวของพลอยกับสามีเจอกันได้ยังไงนะคะรักข้ามแดนนะคะ จากฟินแลนด์สู่แดนอีสานนะคะ ทุกคนแล้วก็ความรักเนี่ยของพลอยเริ่มต้นได้ยังไงนะคะ หลายๆคนเนี่ยเพิ่งเข้ามาติดตามพลอยก็ยังที่หลายๆ คนที่เพิ่งเข้ามาติดตามพลอยเนี่ยก็ยังไม่ทราบใช่ไหมคะว่าพลอยเจอกับแฟนได้ยังไงนะคะหนึ่งเลยนะคะพลอยต้องบอกว่าช่วงนั้นเนี่ยพลอยกำลังที่จะเรียนมหาลัยแล้วก็เรียนมหาลัยในช่วงนั้นเนี่ยเราก็เลิกกับแฟนคนไทยพอดีนะคะ แล้วก็ช่วงนั้นเป็นช่วงที่เรารู้สึกว่าเราพักใจมาประมาณสักปี 2 ปีได้อะค่ะ แล้วก็จากนั้นเนี่ยจะเรียนจบมหาลัยแล้วค่ะ ก็ได้มีการเข้าพลอยเนี่ยเข้าในเว็บเดทพลอยเนี่ยเข้าไปในเว็บเดทออนไลน์ค่ะ ก็คือเว็บเดทชื่อว่า Thai Friendly นะคะ พอเราเข้าได้ประมาณ 2 วันนะคะ แล้วก็มีผู้ชายคนนึงนะคะเออทักมานะคะ ก็คือสามีพลอยเองค่ะ ทักมาถามว่าเหมือนทักปกตินะคะ how are you อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดีคุณชื่ออะไรอะไรเงี้ย ผมชื่อนี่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 แล้วเขาก็เหมือนสามีเนี่ยก็เลยแนะนำตัวว่า เอ้ยผมชื่อเจนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาจากประเทศฟินแลนด์อะไรเงี้ยเออรู้สึกว่าอยากรู้จักกับคุณอ่ะพลอยกับสามีก็ไม่ขาดการติดต่อเลยนะคะ ก็คุยกันอย่างสม่ำเสมอในระยะเวลา1เดือน ในระยะเวลา1เดือนนะสามีก็บอกว่าโอเค ฉันจะบินมาเจอคุณนะคะ ก็เรามีแผนไว้แล้วค่ะทุกคน จากนั้นนะคะสามีก็เลยบอกว่าโอเคหนึ่งเดือนที่คุยกันหลังจากหนึ่งเดือนที่คุยกันสามีก็จะมาเจอพลอยนะคะ ที่จังหวัดบุรีรัมย์พลอยเนี่ยไม่มีการไปเจออยู่ที่กรุงเทพเลย หรือไม่มีการไปรับอยู่ที่สนามบินเลยนะคะ ไม่มีเลยคือความตั้งใจของเราคือ ถ้าอยากมาเจอจริง ๆ อ่ะอันนี้คือถ้าอยากมาเจอจริง ๆ ให้มาเจอที่บุรีรัมย์อีกคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเออเราก็อยากลองใจเขาอะนะคะ ว่าเฮ้ยรักจริงต้องมาอะไรอย่างเงี้ยเอออยากรู้จักเราต้องมา สามีก็เลยมาเจอพลอยที่จังหวัดบุรีรัมย์ที่ทุกคนเห็นพลอยอยู่ในภาพเนี่ยค่ะ ทุกคนพลอยขึ้นไว้ทุกคนดูเนี่ย ภาพนี้นะคะจะเป็นภาพที่พลอยเจอกับสามี วันแรกที่เราเจอกันพลอยไปรับสามีนะคะ อยู่ที่สนามบินสตึกนะคะ อยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์พลอยนะคะ บินจากฟินแลนด์มาลงที่สุวรรณภูมินะคะ สุวรรณภูมิเขาก็จากสุวรรณภูมิมาต่อที่ สนามบินสตึกบุรีรัมย์นะคะ แล้วก็สนามบินจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ นี่คือรูปแรกที่เราถ่ายด้วยกันค่ะ เป็นรูปแรกที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเป็นความทรงจำที่ดีมากนะคะ ช่วงนั้นพลอยผอมเหมือนกัน ช่วงนั้นเนี่ยรูปร่างต่างคนต่างผอมนะคะ ทุกคนค่ะ ก็มาเจอกันรูปนี้ก็เป็นรูปแรกที่เราได้เจอกันนะคะ เราก็ถ่ายรูปแรกหลังจากนั้นนะคะ เราก็ได้มีเวลาเดทด้วยกันอยู่ด้วยกันใช้เวลาด้วยกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็วันนี้พลอยจะพาทุกคนไปย้อนดูความหลังค่ะ ก็คือโรงแรมนี้นะคะ ที่เราจะไปกินข้าวกันเป็นโรงแรมแรกที่เราอยู่ด้วยกันนะคะ ก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน มีเวลาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นของกันและกันมากขึ้น อยู่ที่โรงแรมนี้เลยค่ะ เดี๋ยวพลอยจะพาทุกคนไปดู ห่างจากบ้านพลอยนะคะ ประมาณ 6 นาที 7 นาที ไม่เกินนั้นค่ะทุกคน ถ้าขับเร็วหน่อยก็ประมาณ 5 นาทีนะคะ ก็เวลาที่อยู่กับพลอยเนี่ยประมาณ 2 เดือนได้เลยค่ะ ทุกคนก็ใช้เวลาอยู่ด้วยกันนานพอสมควรในช่วงนั้นนะคะ พลอยรู้สึกว่านานอยู่เหมือนกันค่ะ ย้อนรอยความหลังนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าโรงแรมข้างในจะยังเป็นบรรยากาศเหมือนเดิมไหมนะคะ เพราะว่าหลังจากที่พลอยเดทกับสามีไปช่วงที่เดทกันครั้งแรก ก็ไม่ได้มาอีกเลยค่ะ เพราะว่าเราเปลี่ยนโรงแรมไปตรงนั้นตรงนี้ แต่ว่าโรงแรมนี้เป็นโรงแรมครั้งแรกที่เราอยู่ด้วยกันนะคะไปทุกคนค่ะพลอยอ่ะไม่ได้มานานมากๆ เมื่อ 4 ปีที่แล้วนะคะ ก็คือโรงแรมนี้เป็นโรงแรมที่พลอยมาเดทกับสามีช่วงแรกๆเลยนะทุกคน
We have this pool access room last time.
ใช่ เราอยู่ห้องตรงนู้นแล้ว
Yeah.
ก็
Yeah, I still remember.
รู้สึกว่าพอรู้สึกว่าก็ เหมือนเดิมนะทุกคนนะคะ
Very nice.
แล้วก็รู้สึกว่าเป็นความทรงจำที่ดีนะทุกคน We live in that honey.
Here is the restaurant and the gym. They also have some kind of game room here. And charging station. Charging station.
นะคะเมื่อหลายปีที่แล้วค่ะ ทุกคนก็มานอนอยู่ที่นี่แล้วก็ใช้เวลาอยู่ที่นี่ด้วยกันนะคะ นี่คือโรงแรมคริสตัลโฮเทลบุรีรัมย์นะคะ เมื่อก่อนเนี่ยเขาจะใช้ชื่อว่า X2 บุรีรัมย์แต่ว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนแล้วค่ะทุกคนก็แต่ว่าบรรยากาศก็ยังเหมือนเดิมค่ะทุกคนยังคิดถึงบรรยากาศเก่าๆนะคะ แล้วก็เมื่อก่อนตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นในระดับสูงค่ะทุกคนพื้นตัวเนี้ยมันสูง แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนมาให้มันเหมือนต่ำกว่านะคะ ทุกคนก็เป็นบรรยากาศเดิมๆแต่ช่วงนั้นที่พลอยมาเนี่ยมันเป็นช่วงที่แบบกำลังเริ่มโควิดเลยค่ะ ทุกคนช่วงนั้นนะคะเมื่อหลายปีที่แล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่หน้าโรงแรมนะคะ ทุกคนแล้วก็ทุกคนสามารถเดินไปกินอเมซอนได้นะคะ เห็นไหมคะ เดินเชื่อมออกไปจากปตทค่ะทุกคนก็จะเห็นปตทก็จะอยู่ทางด้านหน้าอเมซอนเราก็มีช่องที่เดินไปอเมซอนได้เลยค่ะ เป็นประตูนะคะ โรงแรมนี้ถือว่า น่าอยู่ค่ะทุกคนเพราะว่าพลอยมาครั้งแรกเนี่ยพลอยก็รู้สึกว่าชอบเหมือนกันนะคะ แล้วก็ service ที่นี่ดีพนักงานน่ารักมาก ทุกคนเดี๋ยวพลอยให้ชมข้างหน้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในส่วนข้างหน้าก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ location ดีมากค่ะ ติดแมคโคร ติดโรบินสันนะคะนั่นทุกคนสามารถเดินผ่านอเมซอนตรงนั้นไปได้เลยค่ะ แล้วก็จะเป็นปตทอเมซอนนะคะ แล้วก็มาฝั่งนี้ก็จะเป็นโรงแรมค่ะ นี่ค่ะ The Crystal Hotel บุรีรัมย์นะคะ ใครที่จะมาทานข้าวเฉยๆก็มาได้ค่ะ โรงแรม The Crystal Hotel นะคะ ใครที่จะมาว่ายน้ำก็ได้ค่ะ คนละ 250 บาทต่อคน บรรยากาศดีมากเลยนะคะ บรรยากาศโรงแรมน่าอยู่นะคะ แล้วก็ไม่เสียงดังด้วยค่ะ ทุกคน เป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยค่ะอเมซอนก็อยู่ใกล้ๆนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะทุกคนปตทก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ ข้างหน้านะคะเซเว่นก็จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ที่มอไซค์ขับเข้าไปเมื่อกี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเซเว่นค่ะ ทุกคนก็เดินมาเซเว่นได้เลยตามสบายนะคะ นี่ เข้าฝั่งนี้ก็ได้นะคะ ทุกคนค่ะเซเว่น นี่แหละค่ะ แล้วก็ไปเลี้ยวซ้ายก็จะเจอเป็นโรบินสันค่ะ ทุกคนค่ะ บรรยากาศดีดีค่ะพี่น้องคะค่ะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็มีอะไรอยากจะสอบถามพลอยได้คอมเมนต์กันมาได้เลยค่ะ ใครจะอยากสอบถามเรื่องอะไร ถ้าพลอยตอบได้พลอยจะมาตอบทุกคนนะคะ แล้วก็ฝากพี่ๆนะคะ กดไลค์กดแชร์ อย่าลืมนะคะ กดติดตามอันนี้สำคัญมากจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆวิดีโอสวยๆที่พลอยจะนำเสนอทุกคนผ่านช่องนี้เลยนะคะ ทุกคนคะก็สำหรับ EP นี้ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูสุคนถ้าบ่มีพี่น้องปองปายสุภูสุคนถ้าบ่มีพี่น้องทุกคนที่ว่า support พลอยกับบ่มีมื้อนี้ค่ะพลอยคงจะบ่ได้ออกมานั่งทำคลิป แล้วก็ยกกล้องขึ้นมาถ่ายแบบนี้เนาะจ้าเนาะก็ให้กำลังใจกันแน่เด้อจ้าพี่น้องจ้าสำหรับ EP นี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่พบกันใหม่ EP หน้าจ้า